มีอะไรอ่ะ ฮะ เจ๊หลังแทบหัก เออเจ๊ผมว่าเจ๊ลงตรงนี้ก่อนดีกว่า ผมมีธุระต้องรีบไปอ่ะเดี๋ยวเจ๊โบกคันอื่นกันแล้วกันนะ
เอ้าทำไมเรา
ก็ผมมีธุระต้องรีบไปอ่ะ
โอ้ยทำไมไม่ไปมึงไม่บอกแต่ทีแรกวะ
อุ้ย
มึงนี่มันเลวจริงเลยอ่ะโถยกูจะขอสาปแช่งมึงนะขอให้มึงเนี่ยนะหุงข้าวก็สุกๆดิบๆขอให้มึงเปิดพัดลมก็ไม่เย็นขอให้ให้พัดลมเบอร์สามมึงพังขอให้มึงอ้วนขอขอให้มึงมึงนี่มันขอให้เมียมึงดำ
โอ้ยเจ๊ขอโทษทีครับผมมีธุระจริงๆโธ่ อีอ้วนอีถังกัด
ยายกูเจออีกนะ
โอ้ยขอให้มึงเป็นความดันไขมันจุกใจบ้า
โอ้ยอีบ้าไอ้วินมอไซค์บ้าไอ้มึงนี่ยายกูเจอนะนี่กูจะระเบิดมึงเลยคอยดูสิ
เฮ้ยป๊อต ไอ้ป๊อต เฮ้ยหูหนวกไงวะ เรียกไม่ได้ยินเหรอ แหมขยันเหลือเกินนะมึงเนี่ยนะ ไอ้ป๊อตฮะเรียกได้ยินไหมเนี่ยฮะหูเป็นอะไรเป็นอะไรฮะ เรียกกัน เฮียสีอุ้ยสวัสดีครับเฮียสีครับโอ้โหเฮียโอ้ใจเย็นครับเฮียครับผมผมผมนึกว่าไอ้ป๊อตโอ้โหเฮียครับโทษทีครับแล้วแล้วไอ้ป๊อตอยู่ไหนครับเฮียครับ ไอ้ป๊อต
โอ้โห โอ้มีอะไรวะไอ้เสือ ทีหลังซื้อมาเผื่ออีกใบนะหมวกอะใส่คนเดียวเลย
โอ้ยสั่งจังตังไม่เคยให้แหมนี่
ไม่ได้ทำแล้วนะช่วยด้วย
เฮ้ย
เอาพี่บอลพี่เสือ
เฮ้ยไอ้เชน เฮ้ยอะไรเฮ้ย เฮ้ย
พี่
ไม่มีใครช่วยแกได้หรอกไอ้เชน
ใจเย็นๆครับนภา
กูไม่ได้ชื่อพา กูชื่อพายุมึงเรียกให้เต็มหน่อย
นั่นอาจารย์นะพายุมีอะไรก็ค่อยพูดค่อยจากันคนกันเองทั้งนั้นน่ะ
ไอ้เชนมันทำลูกสาวข้าท้องไว้
โธ่นึกว่าเรื่องอะไรแค่นี้เอง
แค่นี้เองเนอะ ไอ้เชนทำน้องพิมพ์ท้อง
ไอ้เชนทำน้องพิมพ์
เออ
ผมเปล่านะพี่ น้าเข้าใจผิดอะผมเปล่าผมไม่รู้ผมไม่เกี่ยวผมไม่รู้จริงจริงๆเดี๋ยวเดี๋ยวหาเสียงลงเสียงไหลใจเย็นๆใจเย็นนิดนึงเออน้าครับใจเย็นๆหน่อยนะครับถึงแม้ไอ้เชมันจะชอบลูกสาวน้าก็จริงแต่ผมว่ามันมันคงไม่กล้าทำแบบนั้นหรอกครับ
เออนั่นสินะพายุแต่ว่าเฮ้ยไอ้เชนรู้ว่าแกเมาแล้วไปปล้ำน้องพิมพ์วะ
โอ้ยกำลังจะเคลียร์ได้อยู่แล้วทำให้เรื่องก็เป็นราวไปได้เงียบๆไปเลย จริงๆนะพี่ เข้าใจผิดกันนะผมไม่รู้ผมไม่เกี่ยวจริงๆ
มึงยังปากแข็งอีกเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
ฮะ
ไอ้เชน
อืม นะครับ ผมว่าน้าเนี่ยจัดหนักไปเลยดีกว่าหนึ่งเม็ดเนี่ยกลางแสกหน้ามันไปเลยครับ
ไอ้พี่ทำไมทำอย่างนี้กับผมอะ
ไอ้ตัวนี้
ผมไม่ได้ทำจริงครับ
ทำอย่างนี้ได้ยังไงเอาเลยนะ
ผมไม่รู้ผมไม่เกี่ยวจริงไม่ ไม่ ไม่บ้าผมไม่ได้ยิงว่ะ ฝันบ้าเลยวะเนี่ย นภา
กูชื่อพายุ มึงอย่าเรียกย่อ กูสาไว้ใจมึงเสียแรงจริงเลยมึงทำกูได้ไงฮะมึงทำแบบนี้ได้ไง ไอ้เชนมึงตาย
พี่บอลพี่เสือ พี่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 
เฮ้ย มันเรื่องอะไรกันนะนะ
ก็ถามดูสิถามสิมันทำอะไรไว้
ผมผมเปล่านะครับน้ำเขาที่ผิดผมไม่รู้ผมไม่เกี่ยวผมไม่สาบานที่ไหนก็ได้ครับผมไม่ได้ทำ
นี่มึงจากปากแข็งอีกเหรอ มึงหลอกขายเครื่องดูดฝุ่นกูไง ฮะ
เครื่องดูดฝุ่น
เออ มึงหลอกขายกูเมื่อวานไง ยังไม่ทันได้ใช้เลยเสียละ
โอ้นะเครื่องดูดฝุ่นเสียไม่บอกผมตั้งแต่แรกว่าปืนมันไล่จ่อผมทำไมกลัวแทบตาย
โถ่เอ้ยนะเรื่องแค่นี้เองต้องเอาปืนมาขู่กันด้วยเหรอครับ
นั่นน่ะสิ
มันเจ็บใจนี่หว่าเครื่องตั้งหลายพันน่ะ ใช้วันเดียวเสียละไหนบอกทนกับควายไง
โอเคครับได้ครับเดี๋ยว ผมซ่อมให้แล้วกันครับ ขอตัวไปอาบน้ำก่อน
เออกูจะรอมึง
เอ่อ นะครับโทษ เอ่อคือเมื่อน้องพิมพ์เขา โอเคสบายดีใช่ไหมครับ
สบายดี น้องถามทำไม ฮะหรืออยากไม่สบาย
เฮ้ย
เหม็นดิ
อุ้ย ทำไมเชนมันแปลกๆวะ มันถามถึงลูกสาวข้าทำไมวะ
แหม นะ ทำเหมือนไม่รู้นะเนี่ย <laughs> ไอเชนน่ะมันแอบชอบน้องพิมพ์มานานแล้ว
โธ่ ไม่เป็นไรนะ อยู่ปะโถเอ้ยผมกับไอ้ป๊อตเนี่ยนะรู้จักไอ้เชนมาตั้งแต่เล็กๆเห็นมาตั้งแต่เด็กๆไอ้เด็กคนนี้นิสัยดีไว้ใจได้มันไม่หลอกลูกนะหรอกนะ
อืม กูก็รู้จักพ่อพวกมึงดี
โอ้ยโอ้ย
ตีเสมอรุ่นนะมึง
โทษครับนะ มีลูกบ้างป่ะเนี่ยนะถือมาสิบปีแล้วไม่เคยยิงใครเลย
ไหนปืนหล่นเป็นเรื่อง
จะยิงมึงลูกแรกนี่แหละ บอยเชนเร็วๆกูรอ อะไรวะเนี่ยโอ้โหน้าไม่ต้องห่วงหรอกครับเครื่องดูดฝุ่นผมอะทนยังกับควายใช้นานไม่มีเสียโอ้ยควายฉันอุตส่าห์ไว้ใจอุดหนุนแกแล้วเป็นไงเอาของห่วยๆมาขายฉันเนี่ยฮะดูดก็ไม่ได้ไงวะเนี่ยฮะโอ้ อะไรก็อะไรก็ไม่ติดเฮ้ยนี่ไง อะไรวะเนี่ย
นี่ไงล่ะนะเครื่องดูดฝุ่นผมไม่ได้เสียหรอก ปลั๊กบ้านนะเสีย
ใครจะไปรู้ว่าปลั๊กเสียวะ ไม่ได้นะเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เชน แกจะไปไหน
คือผมแค่จะไปดูว่าลูกสาวนะตื่นหรือยังครับตอนนี้ได้เวลาเรียนมหาลัยพอดี
ตื่นไม่ตื่นไม่ใช่เรื่องของแก ไม่เป็นไรลูกฉันไม่ใช่ลูกแกอย่าสู่รู้หมดธุระหมดหน้าที่แล้วกลับบ้านแกไปเลยปะ
พี่เชนสวัสดีค่ะพี่เชนค่ะ แหม คอมมินอะกำลังจะไปหาพี่เชนที่บ้านอยู่พอดีเลยนี่
มีอะไรให้พี่รับใช้เหรอจ๊ะ
พอดีว่าคอมมินนะคะอยากจะสั่งซื้อของจากพี่เชนคอมมินอยากได้อยากได้คนใช้อะค่ะ
ก็แกไงคนใช้อะแล้วจะไปหาคนใช้ที่ไหนอีกฮะ
นะต้องยุ่งหรอก พี่เชนค่ะพอดีคอมมินน่ะอยากจะได้คนใช้ ชีวิตร่วมกับคอมมินนะ อุ้ยพูดแค่นี้ไม่ต้องอายหรอกค่ะแหม น่าแต่งงานด้วยจังเลยอะ
อิสตอ
คุยอะไรกันอยู่เหรอคะ
อ้าวลูก วันนี้ลูกมีเรียนเช้าไม่ใช่เหรอลูก
มีบ่ายค่ะแต่ตอนเช้าพิมพ์นัดเพื่อนๆไปแจกขนมที่บ้านเด็กกำพร้าค่ะ
โอ้ดีเลย
พิมพ์ไปก่อนนะคะพ่อ
อืม
ไปนะคะพี่เชน
บ๊ายบายจ้ะ
ขับรถดีๆลูก
บ๊ายบายค่ะ
ลาครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวครับ ยังไปไม่ได้ยืนตรงนั้นเลยยืนที่เดิมเลย ให้ลูกฉันไปให้พ้นก่อนแล้วแกค่อยกลับ ฉันรู้แกคิดอะไรอยู่
อยู่ตรงนี้นะคะ น่ารักอ่ะไอ้
กินอะไรไม่ไหม้วะเนี่ย
อุ้ยตายแล้วค่ะเออขมิ้นต้นเคยอยู่ค่ะแค่นี้นะคะไปก่อนนะ
โอ้ยสตอเอ้ยทุกทีเลย อ่ะเฮ้ยไอ้เชน
สวัสดีจ้ะน้องพิมพ์ เอ่อคือพี่มีเรื่องสงสัยอยากจะถามน้องพิมพ์หน่อยอะจ๊ะ ว่าน้องพิมพ์เนี่ย เป็นนางฟ้าที่แอบแปลงกายมาเป็นมนุษย์ใช่ไหม
อะไรนะคะพี่เชน
ก็ น้องพิมพ์เนี่ยทั้งสวยน่ารักใจดีแล้วก็รักเด็กด้วย พี่เห็นน้องพิมพ์ว่างทีไรเนี่ยก็ไปบ้านเด็กกำพร้าแจกขนมเลี้ยงอาหารเด็กเป็นประจำเลย
อ๋อพิมพ์สงสารพวกเด็กๆนะคะพวกเขาเกิดมาโชคร้ายกำพร้าตั้งแต่เด็ก
เออ งั้นน้องพิมพ์เนี่ย คงต้องสงสารพี่ด้วยละจ้ะ เพราะพี่เนี่ย ก็ กำพร้าเหมือนกัน
ฮะ จริงเหรอคะพี่เชน
จริงสิจ๊ะ เรื่องอย่างนี้ใครจะไปล้อเล่นล่ะจ๊ะ พ่อพี่ ตายตั้งแต่ พี่ไม่เกิดเลยด้วยซ้ำ ตั้งแต่พี่เกิดมา พี่ยังไม่เคยเห็นหน้าพ่อพี่เลย มัน
ไอ้เชน นับหนึ่งถึงสามถ้ายังไปไม่พ้นบ้านกูแล้วก็กูจะสงเคราะห์ให้มึงไปเจอพ่อมึงแน่เลยหนึ่ง
หนึ่ง
พิมพ์ พ่อขอเตือนนะลูก อยู่ห่างๆไอ้เชนไว้ ไอ้นี่มันกระล่อนเชื่อไม่ได้
ค่ะพ่อ ไปนะคะ